สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FM Studio นะฮะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของเราตอนนี้เราอยู่กับ หมาป่านะฮะ หมาป่าน้ำแข็งที่เรารู้จักกันดี เราขอเติมเลือดแป๊บหนึ่งโอเคเราจะมาแนะนำแนวทางการสู้นะ ฮะ
Someone needs assistance.
เราใช้
I must leave no stone unturned.
ตัวละคร4 ดาวทั้งหมด ที่เราพอมีและเราหาได้นะฮะ โอ้มันขวดรัวๆเลยฮะทุกคน
Look at you, booze hound.
Teamwork is dreamwork.
ไม่โดน โดนเว้ย
Guoba, get them! Huh? Yeah. Think you can bully me?
โอเค พยายามหลบไปฮะหลบไปเรื่อยนะฮะ
Leave it.
พยายามขั้นแรกเริ่มแรกเราต้องพยายามอ่าน movement มันก่อนเว้ย ดู movement ก่อนว่ามันจะไปทางไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ คือถ้าเราไม่มีเกาะเราต้องหลบเก่งๆเลย ถ้าเรามีเกาะก็อีก
Someone needs assistance, as a dutiful maid would.
เรื่องใช่ปะ
อืม
ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวลองดูอาจจะนานหน่อยนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตัดคลิปให้ นี่บวกไปก่อน ทีมก็คือแบบแรกเริ่มไปนะฮะ AR ยัง เด็กน้อยอยู่เลยฮะ
Think you can bully me?
ไปก็
I must leave no stone. Out of the frying pan. Diana special!
โอเค พยายามผสมธาตุผสมธาตุเยอะมันจะมีปัญหาอะไร
Let's light it up! Adventure time!
พยายามพุ่งหลบนะหรือจะไม่หลบก็ได้พุ่งใส่ก็ได้ อันนี้มันจะวิ่งวนไปเรื่อยๆก่อนสัก3รอบถ้าผมจำไม่ผิด พุ่งใส่ก็ไม่โดนนะถ้าพุ่งใส่ถูกจังหวะมันจะไม่โดน รอเขาวนเอาเรื่องเอาใช้ก่อนโอเคนี่เขาโดดนะต้องหลบนะ โอเค แล้วมันก็จะ จริงๆถ้าเลือดเหลือครึ่งหลอดเดี๋ยวมันจะคำรามนะครับ
I'm going in!
เปิดวิหารลมต่อเลย
พยายามใส่เกาะมอนเข้าไว้ครับ ใส่เกาะเราเข้าไว้ไม่ใส่เกาะมอน ใส่เกาะตัวเราเข้าไว้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูพวกของที่หลังนะพอดีว่าเพิ่งอัดไว้เล่นๆไว้ลง เผื่อใครสนใจเป็นแนวทางนะครับ อู้
Nice and spicy. Leave it.
โอเค เราพยายามสับตัวใส่ เกาะอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ
Let's light it up! Everybody stand back!
โอเคสวย
The frying pan.
โอเคฮะอันนี้โอ้โหแล้วทำไมเขาต้องมาหนีตอนนี้ด้วยให้เราใช้อันติเนี่ยนะ ไม่ใช่แล้วแบบนี้ไม่ใช่แล้ว นี่คือแนวทางการเล่นนะครับไม่จำเป็นต้องมีตัวแบบโอ้5 ดวง 5 ดาว จังหวะนี้ monster กำลังจะคำรามเปลี่ยนร่างนะเป็นร่างสองนะ จังหวะนี้เราจะพูดโจมตีมันนะ damage ที่ทำไปจะเสียเปล่า โอเคมา หวดเข้าไป เปิดเกาะหวดหวดหวด เขาจะมีตัวที่เป็นทีมตัวเองเลยฮะไม่ต้องคิดมากเราถนัดทีมไหนเล่นทีมนั้นดีกว่านะฮะไม่จำเป็นต้องตามกันเป๊ะๆนะฮะ อันนี้คือให้เป็นแนวทางในการสู้เฉยพยายามหลบพยายามแดดหลบ แบบนี้นะครับ หวดเข้าไป ไปเกาะไปเกาะหวด นี่ กลับที่เบนเน็ตถ้ามีเบนเน็ตก็จะดีหน่อยนะเบนเน็ตมันจะแบบ
Shaken and stirred. Time to clean up. Diana Special.
ที่เราใส่ไปแบบนี้ไม่ใช่แล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้อันติ
Teamwork is dreamwork.
โอ้ย
Shaken and stirred.
หวดเข้าไปครับ
Get them. Steady as stone.
ทีมเราเน้นเกาะนะฮะเกาะ2ตัวเน้นยืนยาวๆฮะ ไม่มีปัญหายืนได้พรุ่งนี้
Think you can bully me? Eat this!
นี่คือคอนเซ็ปต์ของทีมเราฮะ ยืนได้ยันเช้า
Think you can bully me?
I'm going in.
โอ้แรงอยู่นะฮะ
Out of the frying pan.
พยายาม แดดหลบแต่ผมไม่เกาะไงเกาะมันถึกไง ไม่ใช่หรอกไม่ถึกหรอกแต่มันเกาะ2ตัวไงมันก็เลยแบบได้อยู่ใช่ไหมล่ะ โยนออกไป พุ่ง โอ้โหโดนเหมือนกันนะฮะไม่ใช่ไม่โดนนะฮะ พยาวไฟฮะ เอาไฟหัวแต่ไฟ โอเคเรามาเปิดกล่องกันเลยเพื่อไม่ให้คลิปยาว Let's go 30อันนี้ยังไม่เคยฟาร์มเลยนะฮะโอ้โห ไม่ใช่ของทองครับทุกคนแต่ได้เป็นเม็ดแรกมานะฮะ ความชำนาญธาตุอันนี้เราให้ ธาตุลมเราใส่ได้เราต้องการอยู่เหมือนกันพอดี พลังชีวิตอัตราคิพลังชีวิตยังไม่แน่ใจจะให้ใครใส่ เอามาดูของกันก่อน โอเคเลเวล70นะฮะ60
Oh, ow.
ดูฮะ stack ออกมานี้30 60นะ เป็น prototype level 40ขัด2เพิ่งขัดไปวันนี้เลยนะฮะ artifact ประมาณนี้ฮะ เซตอัตราคีอย่างเดียวมี2ชิ้นที่เป็นชิ้นม่วงสีดาวแค่นี้นะฮะ artifact ก็เท่าที่เราหาได้ฮะไม่ได้แบบว่าจะดี เลิศเลอ perfect นะฮะ มาตัวนี้เป็นหอก3ดาวนะฮะผมเห็นว่ามันมีความเสียหายการโจมตีปกติผมเลยมาใส่ stack ก็ประมาณนี้20 30 base อยู่ที่400เนี่ย3ดาว ใส่3ดาวด้วยนะ มาใส่นี้ไปแล้วกันเพิ่มอัตราคีแล้วกัน แต่คือเราตอนแรกๆเวลประมาณนี้เราไม่ควรแบบสนใจออฟรองนะฮะ ใส่ไปฮะมีอะไรก็ใส่ไปใส่ไป นี่อันนี้พลังโจมตีใช่ไหมเปลี่ยนกันเดี๋ยวหาเอาอันอื่นสวยให้ซูโคสใส่แทน โบนัสไฟนะฮะหาได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะไม่ต้องไปคิดมากมาย เรา AR เท่านี้จะเอาอะไรมากนะฮะ โนเอลก็ดาบ prototype เช่นกันค้ามาวันนี้แล้วก็ ป้องกัน พลังโจมตี ต้องเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนเป็นพลังชีวิตน่าจะมีพลังชีวิตอยู่ ถ้ามีพลังชีวิตต้องใส่ป้องกันแทน นี่น่าใส่แบบนี้ ป้องกันมีความแรงคีติดแล้วพลังโจมตีธรรมดาติดด้วย อันนี้ก็เป็นป้องกันเช่นเคย น่าจะใส่อันนี้ไปให้ไปก่อน เปลี่ยนไปเปลี่ยนชิ้นไป ไม่พลังชีวิตก็มีนี่หว่าใส่พลังชีวิตไปก็ดีกว่า เท่านี้เราจะไม่ได้ของทองนะจากการฟาร์ม artifact นะเพื่อเป็นแนวทาง นะครับ อีกตัวหนึ่งโนเอลใช้เป็นธนูนี้โฟเนียสวอร์โบ stack อยู่ที่เท่านี้นะคือเราเอามาทำเป็นแบบสายเกาะอย่างเดียวเลยให้ดู พลังชีวิตตัวที่เปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่เกี่ยวนะนี่ตัวใหญ่จะหาที่มันติดพลังชีวิตออฟรองออฟหลักติดเป็นพลังชีวิตซะส่วนใหญ่เห็นไหม นี่ถ้วยยังใส่เป็นพลังชีวิตเลยเพราะฉะนั้นถ้าโจมตีเปอร์เซ็นต์ พลังชีวิตฮะ เน้นไปทางพลังชีวิตทั้งหมดเลยเกาะจะถึกมาก โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า